สวัสดีครับ ผมมอสนะครับ
ก็วันนี้นะทุกคน ผมเนี่ยจะพาน้องมอสเนี่ยไปหาน้องคนป่านะ น้องมอสเนี่ยก็จะเปิดช่องแล้วนะ ก็ฝากเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับผม นะวันนี้ก็วันนี้เขาแหละเดี๋ยวหน่อย
เดี๋ยวเมื่อกี้เอาเหอะผู้เซอร์ใช่ผู้เซอร์
จูบเซอร์รู้จักกันนะ
อืม
ก็น้องน้องบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาน้อง เยอะอะไรสิอ่ะ หนึ่งล้านเชีย
กาละ
ทุกคนเราได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะนั่นแหละช่างมันเถอะ ก็วันนี้เนี่ยจะไปหาน้องคนป่ากันนะครับผม นะก็ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันไปเลยดีกว่าครับผมเพราะว่าแกมาไม่ใช่ขายแล้วนะบอกก็ลองเลียงแจกนะ
ไม่ละ อืม
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผมไปดิ ดีใช่ครับ อากาศเนี่ยก็เย็นมากเลยนะจะคล้ายเชีย
จะคล้ายแล้วใช่กอง
ชูวองนะชูวองจะคล้าย
แน่
นู่นแหละ แค่แค่ นะผมเนี่ยได้ยินว่าเห็ดขึ้นด้วยนะทุกคนเห็ดโคนขึ้นนะเป็นเห็ดโคนชุดสุดท้ายนะครับผม แต่ว่าเห็ดโคนเนี่ยมันเป็นเห็ดโคนแบบหัวแตกนะอากาศหนาวเนี่ยเห็ดหัวจะแตกนะทุกคน ไม่รู้ว่าแถวนี้จะ มีขึ้นบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเขาก็
หึ
ดู
เดี๋ยว อีกเท่าไหร่
รีลองว่าครับ เรียกเขา
เดี๋ยว
นี่อ่ะ ผมเนี่ยให้น้องนำทางน้องเนี่ยก็ ไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่นะ จะวองก็แน่
แน่จะคล้าย
โอ้ นี่เลยทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินลงมา ถึงน้ำแล้วเรียกว่า เดี๋ยวก็มองถูกลอง
ไม่ได้
ทุกคนเหมือนเราได้ยินเสียงคล้ายๆกับเสียงเด็กร้องไห้เลยนะ
กองจานน่ะมองเบิ้ลอะไรสิ
เออ เดี๋ยวก็เฮีย
กาละมันคุณก็ดูก็
มีมีลองอยู่ที่หรอครับ เราเดินมาเนี่ยก็ถึงน้ำแล้วนะ จริงเราเนี่ยเดินมาตั้งแต่ สามโมงเย็นแล้วนะ นี่ มีลองที่เฮีย นี่อยู่เรื่องอะไร เราจะลองนะ 你ชูพ่อนะชูวิวีเจ นะผมก็บอกน้องว่าถือกล้องอ่ะถือดีๆถือนิ่งๆนะก็ ผมเนี่ยจะต้องค่อยๆสอนน้องนะเพราะว่าน้องเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม
เอา 这里有有个
เท่าไหร่
泡拉呢，
นั่นแหละ
退，
เฮ้ยดีกว่า
嗯，
น้องบอกว่าน้ำตรงนี้เนี่ยลึกนะทุกคนมันชมองเยอะโอเค
退，这样我也没得，
น้องบอกกูจ่ายมัน
没了，这样子，
ระวังลื่น นี่ก็ โอ้ยอยู่ป้าแล้วช่วยมาอยู่กันนะ
Nè,
เยอะเต๋อโอ้ยเสียตี
ôi là mình đâu,
นี่ทุกคนน้ำตรงนี้น่าจะลึกนะ แล้วพวกจองยอแบบพวก
để mới ai đó,
เชียววองก็นะ
nè là,
น้องบอก หนาวนะ โอ้ยทุกคน น้ำยังกับ น้ำแข็งเลยนะ เย็นมากเลย
这个你个呀，
นะไม่ได้จ้ะ
俺了走路呢，
น้องบอกว่าได้ยินเสียงกบไหมทุกคน ลิลิละเกี่ยวมาสักขาดกู
来了，
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปหาน้องคนป่ากันเลย ก็น่าจะถึงแล้วนะอีกไม่ไกล เดี๋ยวถ่ายพี่ๆเนี่ย ชมกันไปยาวๆเลยนะแล้วก็น้องคนป่าเนี่ยผมไม่ได้มานานแล้วนะไม่รู้ว่าน้องเนี่ยยังอยู่กันหรือเปล่านะ อยู่เดียว
嗯，
ใช่ปะ
太可以的呢，
อืม น้องบอกว่าน้ำใสมากเลยนะครับ นี่
你唱不唱呀？
นี่เหรอครับ เครื่องเดิมเหรอ
嗯，可以。
นี่เลยนะทุกคนน้ำเนี่ย ยังมีเยอะอยู่นะแต่ว่าน้ำก็ใกล้แห้งแล้วนะครับ นี่เหมือนเราได้ยินเสียง หนึ่งก็ดีโซ่เหีย
Gala.
เนาะ ทุกคนที่เสียงกบเลยนะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นเสียง กบอะไรนะกบภูเขานะครับผมที่เขาเรียกว่า กบทูมนะครับ นี่เหมือนมีแมลงอะไรไม่รู้นะเป็นแมงมุม เมฆของใหญ่เฮีย
ไม่ละไม่ละ ของยี่อะเตี้ย
ของยี่ของใหญ่
เนี่ย
อะไรไม่ไม่อยาก
ฮึ
อยู่ข้างนี้นะ
มีก็
แค่แค่แค่ ทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ถึงแล้วนะที่ไหน เราจะย่อไป ทุกคนตอนนี้ผมเจอใครไม่รู้นะ คล้ายๆกับยายแก่เลย เฮ้ยยาขั้ว เหมือนเขาจะหาปลาเลยนะทุกคน ประเด็นเนี่ยมาอยู่ที่แคมป์น้องคนป่าด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บมาเกิดมาชิ้นน้องอยู่แค่แค่ เฮ้ยทุกคน ดูทุกคน เหมือนยายเขาเนี่ย หาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เรานะเจอแบบนี้เราจะไม่ส่งเสียงดังนะครับ ทุกคนเหมือนเขาดมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะ แน่นั่นแหละนั่นแหละยาย เหมือนเขาดมหาอะไรสักอย่างเลยนะ พี่ดูดิ ว่าเขาเนี่ยมาทำอะไรนะ แต่ว่าผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะทุกคน อันตรายมากเลยนะ เหมือนจะไม่ใช่คนธรรมดานะทุกคน เออแต่ว่า ไม่ว่าน้องคนป่าสองคนเนี่ยไปอยู่ไหนนะทุกคน หรือว่า จะโดนยายตัวนี้ เล่นงานแล้วก็ได้ ตอนนี้ ตอนนี้เหมือนเขาจะได้กินอะไรไม่รู้ เหมือนเขาจะได้กินแล้วเปล่าไม่รู้นะ เหมือนเขาหิวด้วย ขั้วระวังตัว เขาแทงอะไรอ่ะ เขากินอะไรก็ไม่รู้อะ เจอไหม ผมจะตะโกนเรียกก็ไม่กล้าเรียก ผมจะตะโกนเรียกก็ไม่กล้าเรียกนะไม่รู้ว่ายายเป็นใคร แต่ว่ายายเนี่ย รู้สึกคล้ายๆกับ เสือสมิงเลยนะทุกคน เพราะว่า ห้างเสือสมิงเนี่ยอยู่ฝั่งนู่นนะทุกคน นะอยู่กับเราต้องข้ามฝั่งนี้ไปฝั่งนู่นนะ เพื่อน ยายครับ ฝั่งนู้นเนี่ย เป็นเขานะทุกคน คนขับวิบากกันนะฝั่งนู้น ขั้ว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  ขั้ว ไปไป เอากูกันมา ยายเป็นใครครับ นะครับนเก็บไปแล้วแหละ
เพื่อนในเกมได้เลย
เลียเบเลียทุกคนเขากวักมือน้องเรียกนะ ดูดูดู เหมือนเขาเจ็บขาหรือเปล่า หรือเปล่าอีกทุกคนถ้าเราเจอแบบนี้เราจะไปหลงเชื่อนะบางทีอาจจะเป็นพวกเสือสมิงผีป่าเนี่ยมากัดแกล้งเราก็ได้นะทุกคน
แก是要。
ชยาว น้องบอกว่าเป็นพวกผีปีศาจนะ เฮ้ย เหมือนเขาแกล้งเจ็บขาเลยอะ ระวังอะขวะ ชมือนะเบอร์ภาษามาไอ้เชีย ยาย ยายเป็นใครครับ มาทำอะไรที่เนี่ย นึกแค่เหมือนเร็วเหมือนนั่นแหละ ฮะ เออว่า
没给他吗？
อย่าทำมองแค่ไอ้นะ
没来。
เงาก็ได้แล้วครับถอยก่อน หนึ่งยูยี่เหรอครับ ไม่รู้ว่ายายน่ะเป็นใครนะแล้วก็น้องเขาก็ไม่รู้ว่าไปไหน แต่ว่าเขาเขาเฮ้ย ควบยังแล้วครับ แต่ว่าเขาของเนี่ยยังอยู่นะทุกคนเขาของน้องนะ
你他呀，你他呀。
ว่าเรียก เนาะ เรียกก็ เรียกผมทำไมให้ไปทำไม
喂，
ขั้วขั้วขั้วตะลุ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 
别别别！
ทุกคนดูดิ เหมือนเขาจะแปลงกายแล้วนะ
กูมา
เป็นใครอ่ะ เขาเรียกเราอ่ะ ดูทุกคน ไม่ไปอ่ะ จะไปไหนก็ไปต่างคนต่างอยู่ เมื่อกี้เนี่ย เหมือนเขาจะมาไล่กัดเราเลยนะ โนทั้งอยู่อะ โจไม่ได้อยู่เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะว่ายายเป็นใคร กวักมือเรียกขอความช่วยเหลือหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องหาไม้ก่อนนะ
เอาใช่
เออ อ่า พับเออ อันนี้น่าจะได้
李李
น้ำลิชี
李
นี่ทุกคน หนึ่งเบอร์นั่นแหละ รอรอไอ้ หนึ่งเบอร์นั่นแหละให้
เยอะ
เฮ้ยถ่ายถ่ายขวขวเบอร์เบอร์เบอร์เร่องคือแหละ ให้เรียก เรียกเรียกเรียก
回去，
เรียกว่า
回去。
เอาเยอะเลย
ไปกินเลยไปกินเลยถ่ายมาดู
ทุกคน เดี๋ยว ผมจะพาน้องกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวน้องมอสเนี่ยโดนทำร้ายอีกนะทุกคน ไม่รู้ว่ายายแกเนี่ยเป็น ขอนั่งก่อนที่ไหนครับว่า ไม่รู้ว่ายายเนี่ยเป็นใครนะครับผม เหมือนเขาจะเจ็บขาด้วยนะ เมกะพลอยไหนขวาไม่ใช่
我们是ยาวนะ
น้องบอกว่าไม่ใช่คนนะทุกคนมันแบบพวกผีพวกแปลงกายอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอ้ ไป ไปก็ได้ไป
ไปไหนก็
ก็ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องมอสเนี่ยเดินทางกลับบ้านแล้วนะก่อนที่มันยังไม่มืดไปกว่านี้นะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะกลับไปถึงนู่นก็ประมาณหกโมงครึ่ง หกโมงเย็น นะครับ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมแล้วก็น้องมอสด้วยนะแล้วก็ ฝากพี่ๆเนี่ยเข้าไปติดตามน้องมอสกันด้วยนะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวน้องมอสเนี่ยจะเปิดช่อง YouTube แล้วนะเป็นของตัวเองนะทุกคน นะไปทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วก็น้องเขาเนี่ย ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แน่คนแน่
แม่
นึกนึกไอ้นั่นนะเด้อเฮีย
เด้อ
แล้วพานั่นน่ะแน่
เด้ออ๋อแล้วพาหน่อยเด้อละ
นี่ได้น้องมือน่ะนะ
อืม
ทุกคนน้องน้องมอสบอกว่ารอบที่เราที่มาก็เจอนะ แต่ว่ารอบนี้กลับเจอยาย ไม่รู้ว่ายายเป็นใครนะ แต่ว่าทรงแบบนี้คล้ายๆกับเสือสมิงที่ผมเคยนอนบนห้างแล้วเจอกวักมือเรียกนะ ไปเดี๋ยวพาน้องกลับกันเลยดีกว่าก็โอเคทุกคน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปไว้เจอกันคลิปหน้าถ่ายว่า